ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เทอราโนดอน
เทอราโนดอน ว้าว บินได้ด้วยนะครับตัวนี้ นี่ อุ้ยบินไปไหนนั่นน่ะ <laughs>
FarisFun Channel ชินะ
ว้าว วันนี้น้องฟาริสจะมาทำอะไรคร
กำลัง
ับ
วิ่งเหล่าพวกไดโนเสาร์นะคะ
ว้าว โห นี่ ไดโนเสาร์ของน้องฟาริสเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ
อุ้ยอยู่บนต้นไม้ก็มีนั่น
้ นี่ไง เยอะแยะเลยพ่อ
มีกินต้นไม้ด้วย
อุ้ยมีกินใบไม้ด้วย
มีปีนต้นไม้ด้วยอุ้ย
แล้วก็เป็นลมไปหนึ่งตัวแล้วครับ <laughs> เป็นลมแล้วเหรอ
อากาศร้อนครับ
เป็นลมหนึ่งตัว
ไหนมาดูซิมีตัวอะไรมั่ง
มีตัวอะไรบ้างครับ
ทีวีก่อนเลย
ไหนครับทีเร็ก ให้แม่ดูหน่อยตัวไหนชื่อทีเร็ก
ใช่นั่นแหละตัวที่นอนอยู่
ใช่ครับ ตัวนี้ ไหนให้แม่ดูชัดๆหน่อยครับ
ว้า
โอ้ ทีเร็กนี่ดุร้ายไหมครับ
ว้า
ดุร้ายใช่ไหม
สวย มันมันอยู่ตรงขาแม่เลยเมื่อกี้
ดุร้ายเลย อืม นี่นะครับไดโนเสาร์ทีเร็ก ว้าว และตัวที่กินใบไม้อยู่ชื่ออะไรครับ
แม็กคิโอโซบันนะคะ
ว้าว แบล็คคิโอซอรัส โอ้โห คอยาวมากๆเลย อุ้ย กินต้นไม้หมดเลยเหรอครับ <laughs> ตัวต่อไป ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เทอราโนดอน
เทอราโนดอน ว้าว บินได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่ อุ้ย บินไปไหนนั่นน่ะ <laughs> อุ้ย บินไปแล้ว บินไปหาพัดลมเลย <laughs> ว้าว แล้วไดโนเสาร์หัวเหม่งนี่ ชื่ออะไรครับ
ใจเกโมวะ
ว้าว สไตรคิโมร็อก โอ้โห ไดโนเสาร์หัวเหม่ง
ล้มเลยต้นไม้
<laughs> ล้มเลย <laughs> ไหนให้แม่ดูชัดๆสิครับ หัวเหม่งอ่ะ ไหนให้แม่ดูชัดๆสิครับ ไดโนเสาร์หัวเหม่ง นี่นะครับ ว้าว นี่ไง ตัวที่มีหนามแหลมๆรอบตัวนี่ชื่ออะไรครับ
เอ็นไคโอซอรัส
ว้าว แองไคโลซอรัส โอ้โหนี่
เซรอยอ่ะ
หนามเพียบเลย เห็นไหม
อ้าว
อุ้ย โดนกัดเหรอครับ อุ้ย โดนหนามทิ่มใช่ไหม
ใช่
<laughs> ตกใจเลย สองตัวนี้คือไดโนเสาร์อะไรครับ
สไปโนซอรัส
สไปโนซอรัส โอ้โห
เย่ เย่ ได้กินต้นไม้เยอะแล้ว
มีแผงบนหลังใช่ไหมแผง
นี
เหมือนกิ้ง่ก่าเลยไหมแผงบนหลังมัน
นี่น้องฟาริสดู มีแผงบนหลังใช่ไหมครับ เหมือนกิ้งก่า
มีคนขี่ด้วย
แล้วตัวสีส้มตัวนี้นะครับ ชื่ออะไรครับ
เทอริซิโนซอรัส
ว้าว เทอริซิโนซอรัสเหรอ โอ้โห
มือมันยาวเห็นไหม
มือยาวเห็นไหมครับ
เล็บนิ้วมันยาวมากเลยไหม
นี่ โอ้ อุ้ย <laughs> ต่อสู้กันแล้ว แล้วตัวนี้นะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อ แบริโอเนก
แบริโอนิก ว้าว ตาสีแดงเลยอะ
ปากมันจระเข้เลยไหม
เหมือนจระเข้เลย
จัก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 
โอ้ น้องฟาริสแล้วตัวนี้ล่ะครับ นี่ ที่อยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยชื่ออะไร
สเก็ตโกซอรัส
สเตโกซอรัสว้าว
เอ้าแม่ แม่จม
อุ้ย ต้นไม้ล้ม
บมให้บมปิ
ต่อไป
<laughs> หมดหรือยังครับ
วเลย
หมดหรือยัง
ไทรเซราทอปส์
ใกล้จะหมดแล้ว
ตัวสุดท้ายไหน
ไหน
ตัวไหนครับ ตัวไหนตัวสุดท้ายที่เรายังไม่ได้ดูกัน ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตอนนี้เรายังไม่ได้ปลุกเหมือนกัน
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ไม่บอก
ไตรเซราทอปส์
ไดเซอร์ทอป
ว้าว ไตรเซราทอปส์เหรอ
ไดเซอร์ทอปใช่ครับ
นี่ มีเขาสามเขาใช่ไหมพ่อ
ว้าวช่วยหนู
ใช่ครับ
นี่
ฉันโดน
ไหนน้องฟาริสนับดูสิครับ มีไดโนเสาร์ทั้งหมดกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบ
โอ้ สิบเอ็ดตัว โอ้ เยอะมากเลย นี่นะคะ สวยงามมากเลย เห็นไหม
วันนี้น้องฟันขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ แชร์ กด subscribe ช่องน้องฟันนะครับ สวัสดีครับ
เย้ อุ้ย พ่อไดโนเสาร์ ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ ไดโนเสาร์
ปาริสโนซอรัส
แค่
ฟาริโนซอรัส ลู
<laughs>
ฟาริโน